ต้องผู้ชำนาญชมเลยนะ
เริ่มไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ 3 4
โฮมโปรสวัสดีค่ะ
ผมโปรสวัสดีครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่กำลังติดตามรับชมไลฟ์สดนี้อยู่นะคะ
ครับผม
วันนี้ค่ะก็วันที่เท่าไหร่แล้วพี่บาส 26 เนาะใกล้เกือบจะสิ้นเดือนแล้วเนาะ
ครับ ครับ 26ครับผมใช่ ครับ
ก็วันนี้ค่ะเพจกับพี่ลูกบาสนะคะ เราอยู่กันที่แผนก
ครับ สุขภัณฑ์นะครับแผนกส้วมของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะคะเราอยู่กันที่แผนกสุขภัณฑ์นะคะวันนี้ค่ะเรามีสินค้าดีๆนะคะรับรองว่าจัดเซตจัดแบบ
นะครับ ครับ ครับ
นะสวยงามเลยพร้อมเสร็จสรรพในการที่จะออกแบบห้องน้ำได้อย่างสวยหรูอย่างแน่นอนนะคะ
ครับผม ครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีในส่วนการออกแบบแบบไหนบ้าง
ใช่
เดี๋ยวให้พี่บาสพาทัวร์เลยนะคะเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ นะเชิญนะครับ ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่านะครับสุขภัณฑ์ของเรานะครับก็มีแบบให้เลือกมากมายนะครับสำหรับ วัยทำงานนะครับสำหรับ
ค่ะ
คุณผู้สูงอายุนะครับสำหรับคุณผู้หญิงผู้ชายนะครับที่มีเขาเรียกว่าห้องน้ำนะครับทุกขนาดเลยนะครับหรือสไตล์บ้านนะครับจะเป็นในส่วนของ Modern Style นะครับ Contemporary นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ สไตล์แบบธรรมชาตินะครับเราก็มีมากมายนะครับคือเรามีออกแบบให้นะครับในส่วนของตัวสินค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับจับใส่ได้เลยนะครับส่วนเซตนี้นะครับที่น้องเพลงอยู่นี่นะครับก็จะเป็นส่วนของ
นี่ค่ะ
โถสุขภัณฑ์นะครับในส่วนของตัวเนี้ยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับเห็นไหมฮะเราจะจัดเซตไว้นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับช่วยพยุงนะครับ อุปกรณ์นะครับช่วยขับถ่ายด้านนี้นะครับเป็นเก้าอี้ช่วยขับถ่ายตรงนี้นะครับ
การวางเท้านะคะทำให้เราขับถ่ายง่ายนะคะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้
ใช่นะครับ ครับผม ครับ แล้วก็สุขภัณฑ์นี่โถจะใหญ่นะครับเป็นเฉพาะเลยสำหรับผู้สูงวัยเลยนะครับนะฮะแล้วก็เซตนี้นะครับน้องเพลงนะครับคือครบถ้วนกระบวนความนะครับก็อยู่ที่
ค่ะ
10,000 นะครับ 13,000 นะครับรวมเซตได้หมดครบเซตครบชุดกันเลยทีเดียว นะครับถือว่าไม่แพงนะครับราคานี้นะครับ Homepro Visa ก็ลดอีกถึง 3% ครับ
ค่ะ
ใช้คะแนนเท่ากับยอดซื้อช่วงนี้ก็ลดอีกนะครับกับมหกรรม Bathroom Day ของเรานะครับ
ค่ะเราจัดกันยาวๆจนถึงวันที่ 29 มีนาคมนี้เลยนะคะ
นะฮะ ครับ ครับผม
ได้
และสำหรับตัว เพิ่มเติมในส่วนของกระดาษทิชชู่นะครับกับ
ค่ะ
เซตเนี้ยนะครับ ราคาก็เป็นราคาพิเศษนะครับอยู่ที่299 บาทนะครับตรงนี้นะเซตนี้เลยนะครับ
เป็นเซตเลยใช่ไหมคะพี่บาส
ได้เนี่ย299 บาทเท่านั้นเองนะครับกับ โปรโมชั่นดีๆนะครับอยากจะนำเสนอนะครับและท่านใดนะครับที่ เขาเรียกอะไรอ่ะมาดูสุขภัณฑ์นะครับแล้วไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะเลือกแบบไหนดีนะครับแนะนำเพิ่มเติมนะฮะน้องเพลงสำหรับสุขภัณฑ์นะครับให้ลองนั่งดูก่อนนะฮะน้องเพลงลองนั่งดูได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้ นั่งค่ะ
ครับผมนะครับนี่นะครับสุขภัณฑ์ชิ้นใหญ่นะครับส่วนของเก้าอี้นะครับเอาไว้ช่วยขับถ่ายนะครับคือตัวนี้มันจะปรับระดับได้นะครับ นะฮะปรับระดับได้หลายนี่ระดับนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะก็จะยกเข้ามานะคะแล้วเราก็
ครับผมแล้วก็ตรงนี้ที่วางเท้านะครับ
วางอย่าง
ใช่ครับก็คือนะครับอยากจะบอกว่าลำไส้ตรงนี้นะครับจะเป็นตัว V นะฮะเห็นไหมครับทำให้ลำไส้มันตรงแล้วก็บีบนะครับท่านี้จะบีบเขาเรียกว่าบีบลำไส้นะครับให้ทิ้งของเสียนะครับ ได้หมดจดเลยนะครับเรียกกันว่า ตอนขับถ่ายตอนเช้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับท่านี้นี่โอเคเลยนะครับเป็นท่าขับถ่ายที่ถูกต้องนะครับที่สุดแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวช่วยนะครับในการขับถ่ายนะฮะ
ใช่
นะครับ ครบเซตครับตัวนี้นะครับกับแบรนด์โมย่าของเรานะครับอย่าลืมนะครับ นะฮะแล้วก็แวะมาดูอีกชุดหนึ่งนี่นะฮะอยากจะแนะนำนะครับ
อ่า
ดีไซน์เป็นไงบ้างครับ
เรียบหรูมากเลยค่ะอันนี้
ครับผมนะฮะเซตนี้นะครับก็ ราคาไม่แพงเช่นกันนะครับราคาเบาๆนะครับอยู่ที่ 11,000 นะครับนะฮะก็นะครับอุปกรณ์ครบเซตเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์นะครับที่ใส่กระดาษทิชชู่นะครับที่กดสบู่นะฮะหรืออ่างเคาน์เตอร์นะครับก๊อกนะครับกระจกนะครับที่แขวน ผ้าเช็ดมือนะครับก็เรียกได้ว่าเซตนี้ก็เหมาะมากนะครับสำหรับคุณผู้หญิงผู้ชายที่ยังไม่มีในส่วนของดีไซน์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็แวะมาดูแวะมาชมนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของสุขภัณฑ์ของเราได้นะครับมีมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะยังมีในส่วนของพวกเขาเรียกว่าปลีกย่อยเนาะบางคนอาจจะมาซื้ออาจจะเป็นสุขภัณฑ์หรือว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าฝักบัวสายฉีดต่างๆแล้วก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกัน
ใช่ ครับ ครับผม ใช่
นะคะแล้วก็เรามีในส่วนของบริการออกแบบด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจนะคะอยากจะออกแบบดีไซน์ห้องน้ำที่เป็นในแบบสไตล์ของคุณลูกค้าเองนะคะเราก็มีทีมงานนะคะคุณภาพรับรองว่างบประมาณเนี่ย
ครับ ครับผม
save อย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
เราออกแบบเขาเรียกว่าระบบเลยนะสามมิติสามมิติ
3D นะครับ
นะคะสามารถที่จะดูได้เลยว่าจะจัดวางตรงไหนให้เหมาะสมนะคะออกแบบตามสไตล์ได้เลยนะคะสามารถเรียกใช้บริการได้นะคะจากทาง
3D 3มิติ ครับใช่ ครับ
Homepro ของเรานะคะ
ครับ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับนี่เลยฮะ
ค่ะ
ตามมาครับ นี่เลยนะฮะเป็นไงฮะเซตนี้นะครับ
โอ้
นะฮะเซตนี้นะครับ ส่วนในส่วนของอ่างเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับเราแถมนะครับในส่วนของสะดือด้วยนะครับมีแถมสะดืออ่างนะครับ นี่นะ ครับเซตนี้ก็ อยู่ที่ 24,000 นะครับเป็นส่วนของสุขภัณฑ์ American Standard นะครับตัวนี้นะครับก็นะครับอ่างเคาน์เตอร์โมย่าของเรานะครับก็นะครับเรียกได้ว่าครบฟังก์ชันการใช้งานเช่นกันนะครับกับ สุขภัณฑ์กับอ่างล้างหน้านะครับเป็นอ่างเคาน์เตอร์นั่นเองตัวนี้นะครับ
ค่ะ
มันดีก็คือว่าไม่ต้องยึดเจาะเกาะติดนะครับ
อ่า
ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับตัวนี้ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับเห็นไหมครับเองนะครับ
สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย ค่ะ
นะ เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับอ่างเคาน์เตอร์นะครับ อยากจะแนะนำว่าคุณผู้หญิงผู้ชายนะครับให้แยกนะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งนิดนึงนะครับเพื่อ
ค่ะ
กันความชื้นสะสมนะครับ ในส่วนของอ่างเคาน์เตอร์นะครับ อยากให้กั้นห้องด้วยฉากก็ได้นะครับ ฉากของเราก็มีจำหน่ายนะครับ
อืม
ฉากกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ให้เป็นเขาเรียกเป็นโซนแยกเป็นโซนมันจะ ดูสวยงามกว่าว้าวกว่านะครับ
อืม
ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจก็ 24,000 นะครับเซตนี้นะครับ มีมากมายนะครับ
ค่ะ
ลองดูใกล้ๆก็ได้นะครับชัดเจนไหมครับ
ความสวยงามนะคะการออกแบบดีไซน์
ครับผม ครับ
จริงๆแล้วดีไซน์เราสามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะเราไม่ต้องถึงว่าต้องตามเซตแบบนี้บางคนอาจจะชอบโทนดำนะคะ
ครับผม ครับ
หรือบางคนอาจจะชอบโทนฟ้าโทนน้ำตาลก็ว่าไปนะคะการออกแบบห้องน้ำก็จะทำให้เรารู้สึกสบายหูสบายตาเนาะในการมาเข้าห้องน้ำ
ครับ ครับผม ใช่ ครับผม
ค่ะการเลือกสีกระเบื้องนะคะเลือกสีผนังนะคะก็สำคัญในการออกแบบเหมือนกันนะคะเราจะเลือกยังไงให้รู้สึกว่าพอเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยรู้สึกแบบอยากจะรีแลกซ์อยากจะสบายสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็สามารถที่จะออกแบบได้ง่ายนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยกันค่ะกับแผนกสุขภัณฑ์นะคะเรามีสินค้าอีกมากมายเลยกับทาง Homepro ของเรานะคะ
ครับ
งั้นก็ฝากด้วยละกันค่ะ
ครับผมนะฮะก็นะครับอย่าลืมนะครับในช่วงนี้นะครับท่านใดที่สร้างบ้านใหม่นะครับหรือต่อเติมนะครับหรือในส่วนของกำลังคิดจะสร้างนะครับยังนึกอะไรไม่ออกเนี้ยก็มาให้
ค่ะ อืม
Homepro เราช่วยได้เรามีสถาปนิก
อ่า
นะครับ งานแบบอยู่แล้วนะครับช่วยเหลือในการสร้างบ้านนะครับ
ใช่ให้คำแนะนำให้ข้อมูลได้นะคะรับรองว่า
ครับผม
ทีมงานเรามืออาชีพอย่างแน่นอนนะคะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะถ้าได้ใช้บริการจากทาง
ครับใช่นะครับ
Homepro ของเราค่ะ
ครับผมนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้เนาะ
ค่ะรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะออกไปไหนก็ระมัดระวังนะคะใส่แมสล้างมือนะคะกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือนะคะไงก็ฝากด้วยกันนะคะเพื่อสุขอนามัยที่ดีของตัวท่านเองนะคะ
ครับ ใช่ ฮะ ใช่ครับ ครับผม ใช่
แต่เราถ้ามาทาง Homepro ของเราเนี่ยรับรองว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มาตรการหรือว่าระบบอะไรเงี้ยเราค่อนข้าง
ครับผม มาตรการความเข้มข้นนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเข้ามาช็อปนะครับช่วงนี้เรายังเปิดอยู่นะครับเรียกว่า
ความสะอาด อ่า
ท่านก่อนจะเข้ามานะครับเพื่อไม่เป็นความเสียเวลานะครับหนึ่งสิ่งที่ท่านต้องเตรียมนะครับ
อ่า หนึ่งเลย
แมสนะครับหน้ากาก
แมส
หน้ากากของเรานั่นเองนะครับหน้ากากแบบไหนก็ได้นะครับใส่มานะครับเพราะว่าหากท่านไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้ใส่แมสมาเนี่ยทาง
นี่นะคะ
Homepro นะครับต้องขออภัยนะครับต้อง
อ่า
ยังไม่ให้เข้ามานะครับก็
ค่ะ
นะครับเตรียมแมสปิดมาด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ ไม่เสียเวลาไปมาไปมานะครับอย่าลืม
ค่ะป้องกันตัวของท่านเองด้วยนะคะ
ครับ save เรา save ท่านนะ
ใช่ที่สองค่ะเราก็จะมีบริการในส่วนของเจลล้างมือนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เราจะมีการวัดอุณหภูมิในตัวของร่างกายด้วยนะคะว่า
ครับผม ครับ ครับผม
อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะเราก็จะมี่การจดบันทึกไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะไงก็ฝากไว้ละกันนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณลูกค้าเองนะคะ
ใช ครับผม นะ
ที่มาใช้บริการทาง
ครับ
Homepro ของเรานะคะ
ครับผม
ก่อนจะจากกันนะคะไงก็ฝากช่องทางการติดตามข่าวสารค่ะ
ครับ
เรามีในส่วนของ Facebook นะคะ Homepro บุรีรัมย์ค่ะ สามารถที่จะเข้าไปกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์
ครับ
ข้อมูลข่าวสารต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมนะคะไงก็เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะในส่วนของ
ครับผม
Line ค่ะ ก็สามารถที่จะสแกน QR code นะคะ แล้วก็ add เพื่อนเข้ามาได้เลย สอบถามสินค้าการสั่งซื้อก็ add เข้ามาได้เลย จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่นะคะ แล้วก็มีส่วนของ YouTube นะคะ แล้วก็ Twitter Instagram ก็เข้าไปติดตามกันเยอะๆแล้วกันนะคะ
ครับผม
สุดท้ายแล้วพี่บัส
ครับผมสุดท้ายก็นะครับฝากนะมาช็อปกันเยอะๆครับผมแล้วก็มีแค่นี้ <laughs> หมดแล้วนะ
ค่ะไงก็มาใช้บริการทาง
ครับ
Homepro ของเราได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะคะถึง 21 นาฬิกาเหมือนเดิมนะคะไงก็ฝากด้วยละกันนะคะ
ถึง 21 นาฬิกาครับผม
วันนี้ก็เพลงกับพี่ลูกบาสก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าหรือไลฟ์หน้านะคะ
ครับผม
วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ